เอาคันนี้ก็อีกคันหนึ่งนะครับค่ำคืนนี้ คันนี้เปลี่ยนยางซีลวาล์วแบบไม่ต้องเปิดฝาสูบนะครับ เปลี่ยนตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์วันจันทร์ก็มาไล่เก็บงานนู่นนี่นั่นให้ลูกค้านะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเอาตัว ถ่ายน้ำมันเครื่องหรือน็อตเอาไปตาบเกลียวต้องถอดอ่างนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องอัดกาวขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางซีลวาล์วแบบไม่ต้องเปิดฝาสูบนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนยางซีลวาล์วแบบไม่ต้องเปิดฝาสูบก็ตั้งวาล์วนะครับ เปลี่ยนหัวเทียน เปลี่ยนสายหัวเทียนนะครับทำคอยแยกนะครับ เนี่ย ทำคอยแยกแล้วก็ ติดตั้ง vacuum นะครับ ติดตั้ง vacuum ทีแรกลูกค้าติดตั้ง vacuum มาแล้ว แต่มันไม่สมบูรณ์พอนะครับ vacuum ติดตั้ง vacuum ก็มาย้ายไว้ใต้ลิ้นปีกผีเสื้อหมดแล้วนะครับ ติดตั้ง vacuum ติดยังไงให้มันสมบูรณ์ ติดยังไงให้มันดีนะครับ ก็ติดตรงใต้ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ติดใต้ลิ้นปีกผีเสื้อ คุณคิดดูดีๆนะครับ อากาศมันจะดูดเข้ามานะครับ จะดูดเข้ามาแล้วจะมีท่อ ID 4 ID นะครับ 4 ID นะครับ มันจะดูดอากาศมาก็จะถ่ายเทได้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าเอามาติดตรงนี้ เอามาติดตรงนี้ถามว่าได้ไหมก็ได้นะครับ แต่อากาศที่มันจะเข้ามามันเข้าแค่ ไม่ระบะ เข้ามาไม่ดีนะครับ แต่ถ้าคุณมาเอาตรงใต้ลิ้นปีกผีเสื้อเนี้ยอากาศมันจะ มาได้ดีนะครับ จะคำนวณได้ดีนะครับ สั่งจ่ายน้ำมันได้ดีอะไรได้ดีนะครับ อากาศมันโฟกว่านะครับ อากาศมันโฟกว่านะครับ เวลาเปิดแอร์นะครับ เวลาเปิดแอร์นะครับ เวลาเปิดแอร์ เวลาชดเชยนะครับ หรือตอน warm เครื่องตอนเครื่องเย็นขณะตอนเครื่องเย็นนะครับ ก็รอบเครื่องก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ยางซีลวาล์วแบบไม่ต้องเปิดฝาสูบ ควันหายแน่นอนนะครับ ผมได้ลองแล้ว ควันหายควันไหลอะควันอาการควันไหลตุยๆนะครับ ผมได้ลองแล้วควันหายแน่นอนนะครับ หายเกือบ 80-90% นะครับ ควันอาการควันไหลๆอะ วันนั้นผมทำคลิปไว้ดูนะครับ อาการควันไหลหายนะครับ ผมลองเบิ้ลลองอะไรดูแล้ว ผมลอง test ให้ลูกค้าแล้วครับ ทุกอย่างมันต้องลอง test นะครับ ตั้งแต่ติดตั้ง vacuum แล้วก็มา test ระบบแอร์นะครับ ระบบแอร์ตัดต่อดีไหมนะครับ คอมแอร์ตัดตัดต่อต่อหรือเปล่า หรือว่าเป็นนู่นเป็นนี่นะครับ ตัวปรับอุณหภูมินะครับ ตัวปรับอุณหภูมิผมก็แก้ไขให้แล้วนะครับ เปลี่ยนตัวปรับอุณหภูมิให้ใหม่นะครับ ตัวปรับอุณหภูมิก็มีปัญหานะครับ ตัดตัดต่อต่อตัดตัดไม่แม่นยำอันนี้ตัดแม่นยำนะครับ ตัดตัดต่อต่อตัดตัดไม่แม่นยำนะครับ เดี๋ยวก็ต๊อกเดี๋ยวก็แต๊กนะครับ ตัวปรับอุณหภูมิของเขาเสียแล้ว ก็มาแปลงตัวปรับ servo นะครับ แค่ย้ายมาไว้ตรงนี้นะครับ ตัวเนี้ยคือตัวปรับอุณหภูมินะครับ ตัว control พวกเนี้ยก็ยัง control ได้ปิดหน้าคลัตช์คอนแอร์ตรงนี้ก็ได้อยู่นะครับ ตรงเนี้ยถ้าเราอยากให้เย็นมากเย็นน้อยก็อยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ อยากเอาให้เย็นนิดเดียวก็พอแล้วก็คอมแอร์ตัดนะครับ หรืออยากให้เย็นมากๆคอมแอร์ไม่ตัดเลยก็หมุนมาเอาให้สุดเลยครับเนี่ยหมุนมาให้สุดแบบนี้นะครับ ถ้าอยากให้เย็นน้อยๆเอาให้คอมแอร์ตัดก็บิดมานิดนึงนะครับผม ก็ ฝากเอาไว้ก็ดูนะครับ นี่รอบเดินเบาก็นิ่งๆ รอบเดินเบาจริงๆแล้วทุกคันต้องได้ประมาณสัก 1,000 นะครับ 1,000 หรือ 800 หรือ 900 หรือเกินนิดๆนะครับ ไม่ต้องเวอร์ขึ้นไปเป็น1,500 นะครับ 1,500 นั่นเขาเรียกว่ารอบมันไม่ปกติแล้วนะครับ เห็นลูกค้ามาถามผมมาหลายๆ คนบอกว่ารอบผมปกติพี่ลองสตาร์ทเดินเบาแล้วลองถ่ายคลิปวิดีโอให้ผมดูดิว่ารอบเดินเบาของพี่เป็นยังไง ปกติคำว่าปกติของพี่มันเป็นยังไงนะครับ บางคันโอ้โหรอบขึ้นไป 1,500 เขาบอกว่ารอบปกตินะครับ เปิดแอร์ลงฮวบ เข้าเกียร์ลงฮวบนะครับ แล้วก็เปิดไฟหน้าก็จะดึงลงมาอีกนะครับ นั่นคือรอบของคุณไม่ปกติแล้วนะครับ อันนี้ถือรอบเครื่องถือว่าปกตินะครับ รอบเครื่องปกติ อันนี้คอมแอร์ยังทำอยู่นะครับ ขณะเดินเบา นะครับ คอมแอร์ทำอยู่เนี่ย คอมแอร์ทำรอบก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่แหละเขาเรียกว่ารอบปกตินะครับ คอมแอร์ทำนะครับ คอมแอร์ทำรอบก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าคอมแอร์ตัดรอบจะอยู่เท่าไหร่เนี่ย คอมแอร์ตัดละรอบก็อยู่900 1,000นะครับ เนี่ยคือรอบปกตินะครับ รอบปกติต้องอยู่แบบนี้นะครับแล้วถ้าเราเปิดแอร์ นะครับ เปิดแอร์หน้าคลัตช์คอมแอร์ทำรอบก็จะชดเชยขึ้นนะครับ รอบก็จะอยู่ประมาณเนี้ย1,000จะเกินไปนิดๆนั่นน่ะคือรอบปกติเนี่ยรอบรถเนี่ยเขาเรียกว่ารอบปกตินะครับ รอบปกติ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้หมุนพวงมาลัยชดเชยด้วยนะครับ หมุนพวงมาลัยชดเชยด้วย ดูนะครับ หมุนพวงมาลัยชดเชยด้วยนะครับ โอเค นี่แหละเขาเรียกว่าทำเต็มระบบทำให้ถูกวิธีนะครับ ไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วคอมแอร์ตัดตัดต่อต่อตัดต่อไม่เนียน เราก็ต้องแก้ให้มันสมบูรณ์ให้ขับดีนะครับ ให้ smooth นะครับ ไม่ว่าอะไรต่างๆนะครับ เวลามาทำรถก็ต้องลองนะครับคำว่าลองเนี้ยค่อนข้างที่จะเสียเวลานะครับ ลองเนี้ยค่อนข้างเสียเวลา โอเค เดี๋ยวผมจะมารีวิวตอนเช้าให้ดูอีกทีว่าตอนเช้าว่าสตาร์ทเป็นยังไงนะครับ สตาร์ทติดง่ายไหมนะครับ ตอนเช้ารอบจะ warm ขึ้นให้ไหมนะครับ ของคันนี้นะครับ รอบคันนี้จะอยู่แค่1,000นะครับ1,000รอบจะไม่หวือหวาไปไหนละนะครับผม อันนี้คันนี้ก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับ เปลี่ยนยางซีลวาล์วแบบไม่ต้องเปิดฝาสูบนะครับ แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง เอาน็อตอ่างน้ำมันเครื่องไปตาบใหม่นะครับแล้วก็ทากาวใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งวาล์วอะไรให้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนยางซีลวาล์วแบบไม่ต้องเปิดฝาสูบแล้วนะครับ หัวเทียนสายหัวเทียนนะครับ การจ่ายนะครับ ก็จัดหนักจัดเต็มกันไป อันนี้ค่ำคืนนี้เอามาให้กันดูนะครับ ว่ารีวิวกลางคืนเนี้ยจะได้รู้กันว่าเวลาผมทำรถเนี่ยผมพยายามรีวิวให้ลูกค้าได้ดูนะครับ เราต้องลองนะครับ ถ้าไม่ลอง ช่างจะไม่รู้ปัญหาแล้วจะแก้ปัญหา แล้วก็จะเป็นปัญหาให้ลูกค้า ถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมาช่างเขาจะได้แก้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้ลูกค้าไปให้เกิดปัญหาแล้วมานั่งแก้ก็ ใครๆก็หงุดหงิดนะครับ ได้ทำรถแล้วได้จ่ายตังค์แล้ว จ่ายตังค์ลูกค้าไปแล้วลูกค้ายังขับรถไม่ดีนะครับ ใครๆก็หงุดหงิด ผมเข้าใจลูกค้าหลายๆคนอยู่ ลูกค้าก็ต้องเข้าใจช่างด้วยนะครับ ว่าคำว่าลองเนี้ยก็สำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่า มาลองแล้วเสียค่าน้ำมันนู่นนี่นั่นก็ให้คิดกลับกันอีกนิดนึงนะครับ ผมเป็นช่างก็พยายามรีวิวเพราะรถมันพูดไม่ได้นะครับ ช่างนี่แหละที่จะ ดูพฤติกรรมของรถว่ารถมันเป็นยังไงนะครับ ต้องการอะไรนะครับ มันขับดียังไงไม่ขับดียังไงนะครับผม โอเคครับผมฝากคลิปเอาไว้ให้ดูกันนิดหน่อยนะครับค่ำคืนนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวพยายาม ทำให้ดีที่สุดทุกคันนะครับ อันไหนไม่ดีก็ค่อยมาพูดค่อยแก้ไขกันอีกทีนะครับผมพอรถมันพูดไม่ได้ช่างนี่แหละพยายามทำให้ดีนะครับ พยายามทำให้ดีสุดแล้ว แต่ถ้ามันเป็นนู่นเป็นนี่ก็ค่อยมาแก้กันนะครับ เข้าใจนะครับรถมันพูดไม่ได้นะครับ ช่างนี่แหละที่จะดูอาการของรถนะครับ ว่ารถมันเป็นยังไงต้องการอะไรนะครับผม